วันนี้มาพาทัวร์ตลาดแถวบ้าน
มาจ่ายตลาดซื้อของไปทำข้าวกินกัน โอ้โห ที่ตลาดนี้นะของเยอะมากทั้งขนมทั้งของสดทั้งของแห้งต่างๆ
ของ
ก็มีนะคะฟูไปเริ่มตลาดนี้บอกเลยนะคะว่าใหญ่มากเลยอยู่แถวบ้านผมเลยตามเมื่อวานเข้าไปกันเลยดีกว่า
เดิน
ร้านแรกที่เจอก็จะเป็นร้านผักเลย เมื่อวานก็ไปหยิบจับจับจับเหมือนบอกว่าจะเอาพริกทำไมไม่เอามาก็ไม่รู้แพงไปหรือไงทางก็ไปเจอเข้ากับร้านขายกุ้งขายปลาอันนี้ก็เป็นปลาแดดเดียวกินหอม
แต่ ระหว่าง ส่วน เอ
แต่เหมือนเมื่อวานเขาจะเจอพริกของเมื่อวานเขาแล้วนะ
โอ้โห
สีสวยไม่ไหวเลยทุกคนแล้วก็ซื้อหน่อไม้เพิ่มด้วยเอาไปใส่แกงไตปลาที่ห่อมาจากร้านเมื่อวานนี้เมื่อวานก็จะทำไข่เจียวก็เลยซื้อชะอมมาด้วยเลยเจียวชะอมเนี่ยของโปรดกับผมเลยนะจะบอกให้ดูเหมือนนี่จะเป็นวัตถุดิบสำคัญในวันนั้นก็คือไก่สดบดครึ่งโลพอตักใส่ถุงแล้วเอาไปชั่งโอ้โหแล้วก็ยื่นมือออกไปแล้วเขินเลยทีนี้เขาต้องใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งก่อน
แล้ว อ้วน ไข่ และ
<laughs> แล้วก็ไปแวะซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ๊ะแล้วซื้อทำไมอ่ะเราก็ไม่ได้กินอะไรซีฟู้ด
โอ้โหแล้วระหว่างทางเดินกลับนะของกิน
เล่นละลานตาทาโกะเมื่อกี้ก็ไปร้านทาโกะร้านโปรดคุณแม่ MG oh my god ปอเปี๊ยะก็มีห้อยจอก็มีหมูย่างก็มีซูชิชิ้นละ6
ร้าน OM ป สื่อ
บาท10 บาทก็มีหมดเลยอะที่นี่
เฮ้ยอะไรหอม
ทอดอะไรอยู่เนี่ย
หนังไก่ในตำนานเนี่ย
หันไปฝั่งตรงข้ามเจอไก่ทอดโอ้โหแบบนี้ไงทนไหววะ
โอ้ ไม่ได้ละซื้อสับปะรดแล้วกลับเลยกัน
ตรูมาโผล่นี่ได้ยังไงวะ
ก็คือแบบว่าเจอร้านไอติม soft serve ระหว่างทางเดินกลับ
ก็เลยสั่งถ้วยเล็กไป29 บาททูโทนมา
มันก็น่า
กินใช่ไหมล่ะโอ้ยคุ้มค่าอยู่ให้ใส่ท็อปปิ้งด้วยนะถ้าเกิดว่าเป็นโคนเนี่ย19
ที่นี่มี
บาทถ้าเป็นถ้วย20แต่ว่ากว่าจะเดินมาถึงรถเนี่ยคือมันนานมากละลายแล้วนี่ลองชิมสิมันจะคุ้มกับการที่จะต้องอ้วนหรือโอเคได้อยู่นี่ให้อภัยนะนี่เพราะอร่อยไปแล้วกลับบ้านกันดีกว่าทุกคน
9 บาท ไหน ไป